ฉันตื่นขึ้นและไม่สามารถขยับแขนขวาหรือขาขวาได้ ฉันกลัวมาก ฉันอยากจะขอให้เพื่อนร่วมห้องเรียกรถพยาบาลทันที แต่แล้วฉันก็พบว่าฉันไม่สามารถ สวัสดีทุกคน ฉันชื่อน้ำใส ในปีที่ผ่านมา ฉันลดน้ำหนักได้มากถึง ยี่สิบ กว่ากิโล แต่ฉันก็ไม่ได้ควบคุมอาหารอะไรเป็นพิเศษ และฉันก็ไม่เคยพยายามลดน้ำหนักเลย ฉันไม่รู้สึกหิวเลย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ สิ่งที่ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมด เท่าที่ฉันจำความได้ ฉันชอบการกินอาหารอร่อยๆอยู่เสมอ อาจมีพ่อแม่บางคนที่คุณรู้จัก ที่บ่นว่าลูกของตนเองไม่กินอะไรเลย และก็ต้องป้อนอาหารให้ ถึงจะกิน แต่แม่และพ่อของฉันไม่เคยมีปัญหาเช่นนี้ ฉันกินทุกอย่าง และฉันชอบอาหารทุกชนิด ฉันกินเยอะมาก จนแม่ฉันชอบคุยโวกับเพื่อนๆเรื่องที่ฉันกินเยอะอยู่เสมอ ตั้งแต่เมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กนู่นแหละ ฉันมักจะมีแก้มที่อบอิ่มอยู่เสมอ ผู้ใหญ่ชอบบีบแก้มฉัน แม้ว่าฉันจะโตขึ้น ฉันก็ยังชอบกินอาหารที่แม่ทำอยู่เสมอ เวลาไปเดินเล่นกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียน พวกเราก็พากันไปกินของอร่อยๆ และฉันก็ทานอาหารกลางวัน ที่โรงอาหารของโรงเรียนด้วย ฉันโชคดี ฉันมีระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ที่ทำงานได้ดีมาก ดังนั้นแม้ว่าฉันจะกินเยอะ แต่ก็ไม่ทำให้ฉันอ้วนได้เลย และฉันก็ชอบชั่วโมงของการออกกำลังกาย แบบ hardcore ในโรงยิม เพื่อนของฉันอิจฉา ฉันกินมากกว่าเพื่อนถึงสามเท่าและฉันไม่อ้วน ฉันแค่หัวเราะและกินเบอร์เกอร์กับมันฝรั่งทอด และดื่มโค้ก ฉันรู้ว่ามีอาหารอร่อยมากเกินไปในโลกนี้ และฉันอยากลองทุกอย่าง เช่นฉันตัดสินใจว่า วันหนึ่งฉันจะไปทัวร์ร้านอาหารยุโรปอย่างแน่นอน และฉันต้องการเรียนรู้ที่จะทำอาหารอร่อยด้วยตัวเอง เมื่อฉันเป็นวัยรุ่น ฉันช่วยแม่ของฉันในครัว จากนั้นฉันก็ค้นหาสูตรอาหารด้วยตัวเอง และปรุงอาหารเอง บางครั้งฉันก็ทำสำเร็จ แต่บางครั้งฉันก็ทำไม่สำเร็จ ฉันชอบอาหารอิตาเลียน โดยเฉพาะพิซซ่า สลัด พาสต้า และของหวานฉันก็ชอบเหมือนกัน ฉันสามารถยืนในครัวเป็นเวลาหลายชั่วโมง เพื่อสร้างผลงานชิ้นเอกในการกินอีกชิ้น ดังนั้นเมื่อฉันจบการศึกษาจากโรงเรียน ฉันตัดสินใจว่าฉันอยากเป็นเชฟมืออาชีพ ดังนั้นจึงไม่มีใครแปลกใจ ที่พ่อแม่ของฉันพูดด้วยความภูมิใจว่า ฉันมีความสนใจในการทดลองทำอาหารใหม่ในครัว ฉันก้าวสู่การเป็นเชฟระดับ First Class และแม้กระทั่งเปิดร้านอาหารของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาตลอดว่า การเรียนในวิทยาลัยดูเหมือนง่ายเกินไปสำหรับฉัน เพื่อนของฉันบ่นเรื่องการบ้าน และภาระงานมากเกินไป ส่วนฉัน หลังเลิกเรียนฉันทำการบ้าน แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆ ให้ตัวเอง และเพื่อให้เพื่อนๆทุกคน ชีวิตฉันดีขึ้นเรื่อยๆ แต่วันหนึ่ง มันเปลี่ยนไป ก่อนและหลังฉันมีอาการป่วยแปลกๆ ฉันขออธิบายว่ามันเป็นการผิดปกติอย่างเฉียบพลันของการไหลเวียนโลหิตในสมองอย่างใดอย่างหนึ่ง ศูนย์กลางของสมองได้รับความทุกข์ทรมานจากสิ่งนี้ สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นตั้งแต่อายุยังน้อย หรืออาจเป็นเพราะกรรมพันธุ์ หรือเพราะการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เช่นกรณีของฉัน ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของยีน ฉันต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ เพราะฉันทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหารเล็กๆควบคู่ไปกับการเรียนหนังสือ ฉันคิดว่าฉันทำงานหนักเกินไป มือขวามักจะรู้สึกชา เป็นเพราะเตียงของฉันในหอพัก ซึ่งนอนแล้วไม่สบายตัว แต่เช้าวันหนึ่ง ฉันตื่นขึ้น และไม่สามารถขยับแขนขวาหรือขาขวาได้ ฉันกลัวมาก ฉันอยากจะขอให้เพื่อนร่วมห้อง เรียกรถพยาบาลทันที แต่แล้วฉันก็พบว่า ฉันไม่สามารถพูดได้ ฉันอธิบายให้เพื่อนร่วมห้องเข้าใจไม่ได้เลย ฉันต้องการความช่วยเหลือ เมื่อถึงเวลาที่แพทย์มาถึง ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยบริเวณด้านขวา ทั้งหมดของร่างกาย และฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ แน่นอนว่าทุกคนเอาฉันนอนลงบนเปลหาม และพาฉันไปโรงพยาบาล หลังจากการตรวจร่างกาย แพทย์สรุปได้ว่ามีความเสียหายของกลีบสมองด้านซ้าย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเปลือกสมอง ที่ทำงานด้านการรับรู้และการรับรสอีกด้วย ดังนั้นอนาคตของเชฟ และคนที่ชอบกินอาหารอร่อยๆ มีอาการทางสมองและมีปัญหาการรับรู้รสชาติ ตอนนั้นไม่รู้สึกตลกเลย หมอสามารถหาวิธีรักษาที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็ว ในสัปดาห์ต่อมา ฉันเริ่มรู้สึกดีขึ้น แต่สัปดาห์นี้กลายเป็นนรกจริงๆ สำหรับฉัน ฉันคิดว่าฉันจะไม่สามารถพูดคุย และไม่สามารถเดินได้ตามปกติอีกแล้ว และฉันคิดว่าความฝันทั้งหมดของฉันจะต้องสลายไป และฉันจะกลายเป็นภาระของพ่อแม่ไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตาม ฉันไม่ต้องการให้ใครมาเจอกับความกลัว และความสยดสยองที่ฉันมี หลังจากผ่านไป สองสาม สัปดาห์ ในที่สุดฉันก็ได้ออกจากโรงพยาบาล ฉันตัดสินใจว่าฉันจะอยู่กับพ่อแม่ของฉัน เพื่อการรักษาและฟื้นฟูตัวเอง ฉันยังคงทานยาตามที่แพทย์สั่ง ในตอนแรกฉันยังรู้สึกเครียดมาก หลังจากที่ฉันอาศัยอยู่กับพ่อแม่เป็นเวลาสองเดือน จากนั้นฉันก็กลับไปเรียน และทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กในร้านอาหารตามปกติ จนกระทั่งฉันสังเกตเห็นว่าชุดทำงานของฉันใหญ่เกินไป หลังจากที่ฉันมองดูตัวเองในกระจกอย่างละเอียด ฉันพบว่าน้ำหนักฉันลดลงมาก ตั้งแต่อาการป่วยเริ่มขึ้น เมื่อฉันยืนอยู่บนตาชั่ง ฉันตกใจมาก มันกลับกลายเป็นว่าน้ำหนักฉันลดลงได้เกือบ ยี่สิบ กิโลกรัม โดยไม่รู้ตัว แต่ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างยังเป็นปกติ แต่ว่าร่างกายฉันตอนนี้มันเหมือนการอดอาหาร ฉันรู้ตัวว่าฉันไม่ได้กินอาหารมากเหมือนปกติจริงๆ หลังจากที่ฉันออกจากโรงพยาบาล ฉันไม่เคยรู้สึกหิวเลย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ฉันไม่ได้กินอาหารในบางมื้อ แล้วทำไมฉันถึงควรกิน ถ้าฉันไม่ได้หิวเลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าสำหรับฉัน นี่เป็นเพียงผลที่ตามมาของการเจ็บป่วย และความเหนื่อยล้าของฉัน แล้วฉันก็เริ่มชินกับมันแล้ว ร่างกายของฉันก็เช่นกัน ไม่เคยให้สัญญาณใดๆแก่ฉันเลย ที่บอกว่าถึงเวลากินแล้ว ฉันไม่รู้สึกหิว ไม่เคยท้องร้อง และไม่มีอาการคลื่นไส้ เห็นได้ชัดว่า ฉันเริ่มน้ำหนักลดอย่างรวดเร็ว เพียงเพราะว่าฉันลืมกิน ไม่รู้ว่าผลข้างเคียงนี้มีอันตรายต่อสุขภาพของฉันเพียงใด ฉันจึงตัดสินใจที่จะถามแพทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แพทย์สนใจกรณีของฉันอย่างจริงจัง คุณหมอบอกว่าไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเจอคนไข้แบบนี้ ไม่พบอะไรเกี่ยวกับผลข้างเคียง หรือในเอกสารทางการแพทย์เลย ฉันไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการทดสอบทางการแพทย์อีกครั้ง และผลการตรวจพบว่าการขาดความอยากอาหารและความหิว เป็นผลมาจากสมอง และส่วนหนึ่งของสมอง ที่ประเมินสถานะทางสรีวิทยาของร่างกาย ได้รับผลกระทบจากโรคนี้ ทำให้สมองไม่สามารถประเมินความรู้สึกหิวได้อย่างเพียงพอ ไม่ว่าท้องจะส่งสัญญาณว่าหิวแค่ไหน และคงจะดี ถ้าได้กินอะไรบ้าง แต่สมองไม่รับฟัง สมองก็คิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และร่างกายก็ยังทำงานได้ในบางครั้ง ฉันทานอาหารกลางวัน หรืออาหารเย็นกับใครสักคน ก็เพียงเพื่อทานเป็นเพื่อนเฉยๆ โดยไม่รู้สึกหิวเลย และไม่มีความอยากอาหารอะไรเลย แพทย์ไม่ได้สัญญาว่า สมองจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ก็แนะนำให้ฉันดูว่า ความหิวจะกลับมาหรือไม่ ตอนนี้ผ่านไปเกือบปีแล้วตั้งแต่เริ่มป่วย แต่ความอยากอาหารของฉันยังไม่กลับมา ในช่วงเวลานี้ น้ำหนักฉันลดลงไปแล้ว ยี่สิบสอง กิโลกรัม พูดตามตรง ฉันกลัวที่จะมองตัวเองในกระจก ที่ผ่านมาฉันไม่เคยอ้วนเลย ซึ่งน้ำหนักที่หายไป ทำให้ฉันกลายเป็นแค่โครงกระดูก ที่ถูกปกคลุมด้วยผิวหนัง ผู้คนในร้านอาหารที่ฉันทำงาน ห้ามไม่ให้แขกเห็นฉัน เพราะเจ้าของร้านอาหารเชื่อว่า พ่อครัวควรจะสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ไม่เหมือนฉันตอนนี้ ฉันกำลังพยายามฟื้นฟูเรื่องการกินของฉัน ฉันตั้งระบบเตือนความจำ และพยายามกินให้ตรงเวลา เมนูของฉันมีสารอาหารจำพวกโปรตีน ไขมันและคาร์โบไฮเดรต ซึ่งฉันปรุงเอง และฉันใช้เครื่องปรุงที่ฉันชอบ มันมีประโยชน์สำหรับร่างกายของฉัน แต่ในบางครั้งฉันก็ยังคงลืมกิน เพราะเรื่องงานและการเรียน ฉันจำได้ว่า ฉันไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน จนถึงก่อนเข้านอน ดังนั้น บางครั้งฉันก็ต้องกินตอนกลางคืน ฉันเพิ่งสมัครสมาชิกกับยิมแห่งหนึ่ง เพราะฉันคิดว่าการออกกำลังกายสามารถช่วยให้ฉันมีมวลกล้ามเนื้อ และรูปร่างที่ดีได้ เนื่องจากฉันมีปัญหาในการเพิ่มน้ำหนัก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดคือ ผลที่ตามมาที่ไร้สาระของโรคนี้ ได้กีดกันฉัน จากความสุขหลักในชีวิตของฉัน การกินอาหารที่ฉันเคยชื่นชอบ อาหารอร่อย แต่ตอนนี้ ฉันไม่สนใจแม้แต่อาหารจานโปรดของฉัน มันไม่ทำให้ฉันมีความสุขอีกต่อไป บอกฉันหน่อยว่า ถ้าคุณเป็นนักชิม คุณจะรู้สึกหิวบ่อยไหม เวลาที่คุณไดเอท คุณกินถูกต้องไหม คุณจะมีชีวิตเหมือนฉันโดยไม่รู้สึกหิวได้ไหม สำหรับคำถามเหล่านี้ คุณช่วยตอบฉันในความคิดเห็นด้านล่างได้เลย ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับเรื่องราวของฉัน และคุณจะกดถูกใจ และติดตามช่องของเราด้วย เนื่องจากมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายรอคุณอยู่ คุณควรกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อคอยติดตามเรื่องราวดีๆอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของฉัน